เอาละฮะก้าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกาะ Lost Island กันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาละใน part ที่แล้วนะครับ เราก็มาติดกับอยู่บริเวณบึงมรณะแห่งนี้นะคุณผู้ชม ขออนุญาตเปิดกล้องนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวผมแล้วก็นกด้วยนะคุณผู้ชม เอาละเราจะมาตามหาไดโนเสาร์จับกันต่อนะ ซึ่งตัวเราเล็งเอาไว้จาก part ที่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของกบนะครับผมที่ ไม่ใช่กบธรรมดานะคุณผู้ชม อะไรวะน่ะ อุ้ย Demonic นะครับผม อ่ะ ไม่ยุ่งกับมันละกันนะคุณผู้ชม ความปลอดภัยของนกเราเนี่ยเราต้องอยู่ห่างๆมันเอาไว้เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เหมือน Demonic กำลังไล่ล่าอยู่นะครับผม ผมจะเก่าอยู่นี่นี่หว่าผิดตัว อยู่ห่างๆมันเอาไว้ที่ที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไปหาโซนอื่นละกัน เดี๋ยวพังพลาดไปเดี๋ยวจะแตกทั้งไดโนเสาร์ทั้งคนขี่นะครับผม ผมบอกเลยว่าบริเวณนี้เนี่ยซาโกซูคัสเยอะมาก เฮ้ย โอ้โห และคือสีนี่ยังกับอัลฟาเลย อ่ะ พูดถึงอัลฟาก็เจออัลฟาสไปโนเลยนะเนี่ย น่าสนใจนะผมจับเอาไว้ละกันนะครับผม เพราะว่าเลเวลค่อนข้างดีด้วย มา แต่ว่าเราต้องหามุมยิงดีๆหน่อย บนนี้เนี่ยสูงไปหรือเปล่าเอ่ย คิดว่าก็สูงอยู่นะคุณผู้ชม จะยิงโดนไหมเนี่ย จะยิงโดนป่าวะเนี่ย หามุมต่ำๆหน่อยนะ ตรงนี้ได้ป่าเอ่ย มันจะได้อยู่หนึ่งครับผม ผมคิดมันจะขึ้นมาไม่ได้นะ มา คอสโบพร้อมนะครับ ยิง โอเคขึ้นมาแล้วนะครับผม มาละ ดอกนี้มันไม่เจ็บพอนะครับผม อ่ะเฮ้ย ใจเย็น ตีไม่โดนนะครับผม มา ต้องดอกชมพูนะครับคุณผู้ชม เป็นจุดที่ดีมาก ตีไม่โดน โอ้โห โหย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 ดีมาก หลับเรียบร้อยครับผม เฮ้ย เป่าตามลงมาแล้วกัน มาเลย กิบเบิลนะครับผม แล้วก็ยาอะ เอาสัก50ละกัน อ่ะ กินเลย จับได้เลย หรือเปล่า รอสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชม มา เดี๋ยวก็อื่นก็ เตรียมบอลให้พร้อมเลยแล้วกัน นี่ได้ละ ได้แล้วนั่นก็สมาชิกใหม่ อัลฟาสไปโน เดี๋ยวก่อน อ่ะ นอกรอบนะผมยังไม่ได้ไปเล่นเพิ่มเติมเลยนะเนี่ย ก็เลยยังไม่มีไข่ element เลยนะครับผม มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับไดโนเสาร์จากที่ไปก่อนแล้วกัน โซนนี้เนี่ยเหมือนจะเคยทำเป็นปกคลิปช่องเราด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชม ค่อนข้างสวยมากๆเลย เอาละ แฟบเบรดนะครับผม ค่าหน่อยละกันมัน drop ของดีแบบสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ตีเดียวแตกเลย สวยงามมาก ขอฝากของที่นกก่อนแล้วกันนะครับผม มันค่อนข้างจะหนักมากๆเลยอะ เฮ้ย ซิโนมาคอปป่ะ ใช่นะครับผม แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าจับยังไงนะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เหมือนต้องย่องไปหามันหรือเปล่า ไม่น่าจำไม่ผิด อันนี้เหมือนจะออกโซน ป่าอเมซอนแล้วนะครับผม โอเคมาสำรวจแถวนี้ก็ได้ มีสเตโกไหมที่เป็น ค่าเลยแล้วกันนะครับผม อยากได้เป็นตัวโครงกระดูกอ่ะจะฟาร์มกระดูกนะครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรโอ้ยฟิโนเมียพิษ แล้วมันดุป่ะเนี่ย โอ้ยดุด้วยนะเนี่ย โอ้โหเกะกะมาก ในป่าเนี่ยเอาจริงๆก็น่าสนใจที่จะมาผจญภัยนะครับผมแต่มันมองยากนิดนึง โอเคอัลฟาข้ามมาก่อนเดี๋ยวเรียกอุปกรณ์ในการ craft ที่ขี่สไปโนด้วยเนี่ย อันนี้ธรรมดาอัลฟาอีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้อัลฟาเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะครับในการจับสำหรับไดโนเสาร์นะผมจะไปจับ apex เอ้ย เดี๋ยวก่อนเรามีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนอ๋อผมไปหาจับตัว element เลยดีกว่านะครับผม อัลฟาอีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเอาไปจับโดโด้เพิ่มเติมแล้วกันหรือไม่ก็เอาไปจับตัวที่มันจำเป็นใช้งานนะครับผม โอเคทีเร็ก แล้วก็ไอไคโลธรรมดานะครับผมฆ่าเลยแล้วกัน อุ้ยเหล็กเยอะมากแป๊บเป็นดีคิวลาสนี่ก็ผมขออนุญาตจัดการ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาร์คมีการอัปเดตไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่มาด้วยนะคุณผู้ชมคาชาโดนโตซอรัสนะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเท่มากๆเลยผมยังไม่เจอเลยนะถ้าเจอก็อาจจะจับแต่ว่ารู้สึกว่า จะจับ passive แบบเหยี่ยวใน map ไอ map ไวกิ้งนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจับยากอยู่เหมือนกันตัวใหม่ๆของอาร์คนี่ดูเหมือนว่าจะเป็น จับแบบ passive หมดเลยนะซึ่งผมมองว่าก็ค่อนข้างดีเพราะว่ามันเพิ่มลูกเล่นในการจับมากขึ้นนะครับมากกว่าการที่แบบ ยิงค่าสลบแล้วมันหลับอะไรเงี้ยนะคุณผู้ชม ไม่แน่นะในอนาคตใน ARK 2อาจจะมีวิธีการจับที่พิลึกพิลึกเกิดขึ้นได้อีกนะครับผมมากกว่าการที่แค่ยิงแล้วมันหลับแล้วก็ยัดอาหารนะซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างจะ น่าเบื่อนะครับผมแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความสะดวกสบายนะคุณผู้ชมถ้ามันจับยากเกินไปเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยสะดวกสบายนั่นเองนะแต่ว่าแลกกับความสนุก เอาล่ะเดี๋ยวผมขอหาไดโนเสาร์เพิ่มเติมแล้วกันนะแถวนี้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างไหมเนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเหยี่ยว สายพันธุ์ธรรมดานะครับผมไม่เอาแล้วกัน อันนี้เล็กนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่าเรามีโอกาสเจอพวก element ที่มันเป็นไดโนเสาร์เหยี่ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า รู้สึกว่าได้เจอแต่แบบไดโนเสาร์แบบพวกนกที่มันไม่ค่อยโหดนะคุณผู้ชม เอาละเดี๋ยวสำรวจด้านล่างโอ้ยทางนี้เรามาแล้วนี่หว่า งั้นไบโอมบึงก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะจริงๆอยากมาตามหากบแล้วแต่ว่ายังไม่เจอกบที่ถูกใจเท่าไหร่เลย นั่นนะโอ้โหเลเวลคือ เอาจริงๆเลเวลสุดยอดมากเลยอะแค่เป็นกบสายพันธุ์ธรรมดา มา เฮ้ยหล่นสวยแล้วคุณผู้ชมโอ้แย่แล้ว ตามมาตามมา natural เฮ้ยเกิดโอ้ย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  ตามมาเพื่อนหนีก่อนนะครับผม ลงจอดโดยด่วนเลย ขึ้นเลยเด้อผมโอ้โหเกือบไปละ จะไปคีบกบทีเดียวนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย ค่อยๆคีบแล้วกันนะครับผม ปึ๊บได้ปะเนี่ยได้โอเคได้อยู่นะครับผม ถ้าเอาคีบมาทำไมก็ไม่มีอะไรนะคีบไว้เฉยเผื่อเจอตัวที่ดีกว่าก็จะฆ่าตัวนี้นะคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ยังไม่เจอเฮ้ย Cruistic Griffin นะครับผม มา เจอตัวธาตุตัวแรกของเราแล้วแต่ว่าเลเวลน้อยไปหน่อยผมคิดว่าน่าจะมีแหล่งที่ มันเกิดเยอะๆอะเราไม่จำเป็นต้องรีบจับตรงนี้ก็ได้เลยครับผม ไปก่อนแล้วกันเอาว่า element เริ่มมาเกิดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคุณผู้ชม Cruistic มาเกิดละ โอเคดังนั้น Alpha Carno นะครับผม อันนี้ Fabled Unicorn จริงๆม้าเนี่ยอุ้ยเอาหล่น เอาไม่เป็นไรเอาไปด้วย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 เด้อครับผม มา หวังว่าจะเจอ Cruistic หรือว่าไฟน้ำแข็งอะไรเพิ่มเติมนะครับผม อุ้ยเจอ Exotic Bird นะคุณผู้ชม มันคือสายพันธุ์ Phoenix โมเดล Phoenix นะแต่ว่า เป็น mod สัก mod หนึ่งนะคุณผู้ชม แล้วก่อนขออนุญาตบินขึ้นสูงหน่อยแถวนี้ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเยอะมากเลยพวกทูดอน แล้วก็เจอบอนะครับผมโอ้ยแถวนี้มีเจอบอด้วยเนี่ย แล้วก็มีนก แล้วก็มีลิงโอ้ยมีครบเลยเนี่ยแถวนี้นี่มันระบบนิเวศของเราสัตว์ตัวจิ๋วนะเนี่ยมีเจอบอด้วยนะครับผม ใช่ปะวะเฮ้ยเดี๋ยว มันคือกระต่ายนะครับผมมันไม่ใช่เจอบอนะ โอเคกระต่ายป่านะคุณผู้ชม แต่ว่าผมว่ามันจับไม่ได้นะงั้นไม่เอาแล้วกัน มันน่าจะเป็น mod สัก mod หนึ่งในที่ผมลงมาเนี่ยเป็นแบบ ไดโนเสาร์น่ารักน่ารักอะไรงี้นะไม่ได้โหดอะไรแต่ว่าจับมาน่ารักเลี้ยงน่ารักได้อยู่อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย Legendary Pegasus level ดีมากเลยอะเอาไว้ก่อนเลยโอ้โห Demonic ลิงเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่มหาโหดในบรรดาสายพันธุ์ Demonic ด้วยกันนะครับผม <laughs> ดังนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยจะดีกว่า เอาละ ไป biome ต่อไปกันเลยดีกว่าเลยครับผม หลังจากผ่านบึงมาละ Gigantopithecus แต่ว่าเวลน้อยแล้วก็สายพันธุ์ธรรมดาไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ลิงนะครับผมอุ้ยโอ้โห โอเจ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห Artifacto the Great นะครับผม และทางนี้นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ห่างการลามากรมากๆเลย โอ้โห Caustic เต็มไปหมด element <laughs> เหมือนเกิดมาประชดเรายังไงไม่รู้นะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้ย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 ไปกันเถอะคุณผู้ชม ขึ้นสูงนะครับผม โอ้โหโหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมัน bug หรือว่าอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม แย่แล้ว map ผมกำลังจะพังนะแบบนี้เนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เหมือนโกรธอะบ่นว่าไม่เกิด element นะครับมาเพียบเลย ทั้งบอสทั้งตัวอ่ะกบโอ้ยกบยังอยู่ผู้ชมโอ้กบนี่แบบคู่บ้านคู่เมืองเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยเจอ element หลายตัวมากแต่ว่าผมจับไม่ได้แน่นอนมันเยอะขนาดนั้นเนี่ยคุณผู้ชม จริงอยากฆ่า Broodmother นะแต่ว่า ดูเลเวลมันดิคุณผู้ชมดูเลือดมัน ถ้าเราฆ่า Broodmother ได้เนี่ยเราจะได้อุปกรณ์ในการ craft ในส่วนของที่จับบอสนะ ซึ่งเลือดมันเยอะมากๆเลยนะเนี่ยไม่รู้จะจับไหวหรือเปล่า สปิริตก็อยู่กับเขาด้วย อันนี้เลือดไม่เยอะนะลิลิกส์นะครับผมอุ้ยเอาฆ่ากันเองตายแล้วผมได้เฉยเลยแล้วเนี่ย ตรงนั้น อัลฟาบัตมาเธอร์เอาล่วง โดนอะไรวะเนี่ย น่าจะโดนกิฟฟินลุมแทะอะไรงี้นะครับผมตรงนั้นเนี่ยคือแบบ นัวกั้วมากๆไลท์กิฟฟิน มี demonic ป่ะ เหมือนจะเป็น demonic อะไรหรือเปล่าทำไมมันระเบิดตุมตามกันจัง ไปแล้วกันนะครับผมอยู่นานเดี๋ยวจะแตกเอานะ คือจริงๆมันมีตัวที่ผมอยากได้อยู่ด้วยแหละแต่ว่ามันเสี่ยงเกินที่จะลงไปจับ อันนี้เบลเซบูโฟนึงครับผม ผมปล่อยตรงนี้แล้วกันเอาชีวิตรอดเองนะเพื่อนแถวนี้อันตรายด้วย เฮ้ย เจออัลฟาเบลเซบูโฟนึงครับผม อันเนี้ย เอ้ยเจออัลฟานะ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนอย่าเข้าไปใกล้แถวนั้นดิ อัลฟาอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหบอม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 บินสูงๆนึงครับผม ความปลอดภัย นี่ไง แต่ว่าเลเวลน้อยมากๆเลยอะไม่เอาละกัน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อน มันนัวกันสุดๆเลยนะเนี่ยแถวนั้นอะ อัลฟาอยู่ไหนวะหายไปแล้ว ช่างมาแล้วกันนะผมจับเดี๋ยวเสาร์ที่เลเวล100 up แล้วกันนะครับผมมันจะพอเล่นได้อยู่แต่ว่า เลเวลน้อยเกินเนี่ยมันจะ up level ขึ้นน้อยนะผู้ชมผมเลยไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะตัวนี้ มองไม่เห็นด้วย อัลฟาไปเนี่ยเอ้ยอัลฟาเวลเราโอ้โหดีมากตัวนี้ มาเลยได้ไหมเนี่ย จกได้ไหมเนี่ย จกไม่ได้นะครับผม มานี่แหละอัลฟาที่เราต้องการเลยล่ะ จกไม่โดนน้ำลึกนะครับผม ไหนสัญชาตญาณเหยี่ยว ไม่โดน โอ้โหโฉมไม่โดน เดี๋ยวก่อนต้องเคลียร์ก่อนนะครับผม โอเค ข้ามประตูนี้ไปก่อน โอเคแล้วก็ เบลเซบูโฟไปไหนวะ นี่ปะอยู่นี่เนี่ยครับผม โอ้มันอยู่น้ำลึกนะคุณผู้ชม เฮ้ยเอากันเนี่ยเฮ้ย เคลียร์ไปก่อน โอ้โห ไม่ค่อยอยากมาน้ำแบบนี้เท่าไหร่เลยนะเนี่ยแต่ว่า เดี๋ยวหน้านึงครับผมสำหรับเหยื่อของเราจะคีบยังไงให้โดน โอเคมันลุมกัดไปละ ไม่โดนนี่ครับผมโอ้โห เดี๋ยวก่อนหามุมดีๆมึงมานี่เลยไอ้เคโอ้โหกัดไม่โดน โอเคเดี๋ยวเคลียร์จระเข้ไปก่อนนะครับผม จริงๆไม่ต้องคีบหรอกมาผมลงเลยแล้วกัน ลุยเองดีกว่าอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มึงกัดโดนไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โหผมตีเองก็ได้กัดผมไม่เข้านะเรียบร้อย ผมว่าไบโอมนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเล่นของหนักหน่อยแล้วเพราะว่า เราจะเจอไอ้ตัวเมื่อกี้อีกนะครับผมมา ถือหอกให้พร้อมเลยแล้วกัน อยู่แล้วครับ 9,000 เอง ใช้ดอกฟ้าแล้วกันนะครับผม ดอกชมพูเนี่ยเอาไว้จับพวกค่าศพหลักหมื่นขึ้นไป มีปริงด้วยนะเนี่ย อันนี้ปะอันนี้อัลฟานะครับผม ตัวธรรมดา โดนแล้วนะครับผม มาเลย โอ้ยหนีแล้วเหรอ โอเคหลับนะครับผม มานี่มานี่มานี่ เป่าแล้วก็ปล่อยมันหยุดนะครับผม ให้มันลงจอด ไม่ลงซะด้วย มา เดี๋ยวผมไม่อยากพยายามอุ้ยไม่แย่แล้วมันเล็งผมแล้ว มาดิ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ปริงนะครับผมอุ้ย ปินเลนโป โอเค หอกผมแรงมากบอกเลยไว้ต่อกรกับพวกตัวนี้โดยเฉพาะ โอ้โหโห มองไม่เห็น มาดิ อุ้ยอุ้ยโหเฮ้ยเกยตื้นเลยเหรอ มามีอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม ใส่อาหารกันเลยคิปเปิลหมดแล้วนะครับผม แล้วก็เอาเป็นยาคูณไปแล้วกัน ปึ๊บจะได้เร็วๆหน่อย โอเคเรียบร้อยครับผม อัลฟาบิลเซบูโฟนะครับอ่ะ ซึ่งเป็นตัวที่โหดมากไม่ใช่สีเรียกได้ว่ามีประโยชน์ในเรื่องการฟาร์มซีเมนต์นะครับผม แต่มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมีแมลงคุณผู้ชมจริงๆก็ไม่รู้จะหาแมลงจากไหนเหมือนกัน มาเอาว่าถ้าจะใช้เนี่ยค่อยมาแถวนี้แล้วกันนะ ถือว่าสำเร็จภารกิจในการจับกบโหดๆสักตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยครบแล้ว ที่เหลือก็แค่ผจญภัยกันต่อนะครับผม ภารกิจต่อไปก็คือการจับไดโนเสาร์ element โหดๆสักตัวนะ อัลฟานะครับผมเฮ้ยล้างแบบนี้ของดีเอ้า โอ้เผลอตีแตกโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับผมของไม่ได้ด้วย เศร้าเลย เป็นไงบ้างอะเมื่อกี้เหมือนจะมีอะไรเด้งเข้าตัวมาหรือเปล่า แล้วผมได้ trophy มาเฉยเลยนะครับเนี่ยเอ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่เนื้อผมโอ้ไม่ drop ช่างมันแล้วกัน ผมได้ trophy มาเฉยเลยอะไม่ได้ฆ่าแมงมุมอะไรด้วยนะมันตีกันเองตายครับผม โอเคแถวนี้น่าจะไม่มีแล้วอะผมจะส่องบริเวณเอ้ย ภูเขานั้นน่าสนใจมากเลยอะแต่ว่าค่อนข้างไกลมากเหมือนกัน น่าจะโซนนู้นเลยคุณผู้ชม น่าจะมีอามากาซอรัสนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่นๆหรือเปล่า ลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อจะเจอของดีนะอันนี้อะไรเนี่ย Apex ข้าจะตายไหมเนี่ย โอ้โหอนุภาคสะท้อน damage รุนแรงมาก ผมเก็บหนัง Apex เก็บหนังอัลฟามาก่อนนะเดี๋ยวต้องใช้ craft ที่ขี่นะ Tek Raptor เฮ้ยนี่ของดี มัน drop แบบ ไอ้นี่เนื้อผมเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์นะเอาไว้ craft ของได้เอาล่ะตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะคุณผู้ชม เจอตัวนี้เต็มเลยนะเนี่ยมาวิงนะครับผม แต่ว่ามันไม่ค่อยโหดผมจะไม่จับแล้วกันไม่รู้มันมีสายพันธุ์พิเศษอะไรหรือเปล่านะ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่น่าอยู่อีกที่หนึ่งนะสำหรับใครที่อยากมาอยู่นะมันเป็นที่ราบโล่งนะครับผม มีม้าอะไรเยอะมากเลยอะทุ่งโล่งนะตรงนี้เลยนะครับผม เนี่ยม้าโคตรเยอะแกะก็เยอะเช่นเดียวกันนะ ถ้าผมฆ่าหมดนี่เนี่ย mutton จะขนาดไหนครับเนี่ย ผมอนุรักษ์เอาไว้สัก2ตัวแล้วกัน ที่เหลือขออนุญาตฆ่าเก็บ mutton มา mutton เก่ายังใช้ไม่หมดเลยเนี่ย mod นี้มันไม่ค่อยใช้เนื้อจับนะคุณผู้ชมเพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวจะใช้เป็น kibble นะ ก็เลยเนื้อเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ว่าก็ฟาร์มมาเผื่อแล้วกัน ใครอยากได้แกะแนะนำเลยอุ้ย สับเกือบตาย โอเค อันนี้เนี่ยแกะเยอะมากนะครับผมใครอยากได้เนี่ยแนะนำม้าก็เยอะเช่นเดียวกัน แต่ไดโนเสาร์โหดไม่มีเลยเอาละเราจะมุ่งหน้าสู่ แดนลาวานะคุณผู้ชมคาดหวังว่าจะเจอของดีบ้าง โอ้โห demonic ม้า ไปอย่าไปยุ่งกับมันเถอะ อันนี้เปกาซัสนะครับผมใช่ปะ เลเวลน้อยเปกาซัสส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาไปเลเวลน้อยนะเนี่ยเท่าที่เจอมา เอาล่ะเจอ Origin นะครับผม Origin Carno นะคุณผู้ชมแล้วก็ T-Rex ธรรมดานะ ตอนนี้ใกล้เข้าสู่เข้าแล้วนะครับผมไม่ใกล้แล้วล่ะ เขตของลาวานะคาดหวังว่าจะมี ไดโนเสาร์ element โอ้โหเข้ามาปุ๊บก็ตูมตามกันเลยนะครับเนี่ยลองสำรวจดูก่อนแล้วกัน อุ้ย เสียงอะไรไม่รู้นะคุณผู้ชม เข้ามาโซนนี้แล้วอุ้ย Demonic เริ่มมาแล้วครับผมนี่ไงล่ะ element มาเหอะ element สักตัวหนึ่งนะครับผม ถ้ามันไม่เกิดจริงๆเนี่ยอาจจะต้องไปง้อดงบัตมาเทอร์นะครับผม ซึ่งอาจจะแตกทั้งคนทั้งนกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แถวนี้นี่คริสตัลเยอะมากเลยอะมาฟาร์มกันได้นะครับผม อะไรวะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย อามากานี่ไงอามากาซอรัสนะครับผม แล้วก็นี่ Apex Thorny Dragon ตุ่น Apex แต่ละตัว ค่อนข้างจะน่ากลัวมากแต่ว่ายังไม่เจอตัวเด็ดๆเลยนะเนี่ย Apex เราจับไม่ได้นะโอ้โห อัลฟาเมกาลาเนียนะเรียกว่าเดินลุยลาวากันเลยทีเดียว เจอบาซิลิสนะครับผม เป็นไงบ้าง ขึ้นมาละ สายพันธุ์ธรรมดานะครับผมรู้สึกว่าแถวนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะเนี่ย ยังไม่เจอตัวที่ผมตามหาอยู่ แต่ว่าก็เจอไดโนเสาร์ใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมเอาล่ะเหมือนผมจะเจอถ้ำพิลึกกึกกือด้วยนะเนี่ยไปสำรวจดูดีกว่า ถ้าให้เดาเนี่ยเหมือนแอปพลิเคชันเลยนะเนี่ยอ้าวไม่ใช่เหรอ เอาถ้ำมังกร นะครับ แบบนี้เนี่ยมีโอกาสเจอพวกโอเมก้าไวเวิร์นมากเลยอะแต่ผมไม่มีกิบเบิลจับมันอยู่ดีอะ รังมังกรนึงครับผมอุ้ย ซอมบี้ Lightning Wyvern Come on มากันให้หมด ด้านหน้าเข้ามาล่วงให้หมดนะครับผม ถ้าไม่ใช่สายพันธุ์พิเศษนกเราต่อกรได้ชิวๆอยู่แล้ว เฮ้ยโอเมก้านั่นไงพูดถึงก็มาเลย ไปดีกว่า ไม่ใช่กลัวนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเก็บเอาไว้ จับนะครับผม อันนี้กีก้าก็กากเวลน้อยนะครับผมเวลน้อยเราไม่เอา มีคนบอกให้ขอจับกีก้าด้วยก็เดี๋ยวจะจับนะครับผมถ้าเจอเลเวลแบบดีๆนะ โอเค Mantis drop ของดีเหมือนกันค่ายหมด แล้วอะไรเต็มเลยเนี่ย มันต่อพวก chitin นะครับซึ่งจำเป็นมากๆเลยอ่ะในการ craft ของเนี่ย เอาล่ะเราวนกลับมาสู่โซนหิมะกันอีกครั้งหนึ่งนะเอาเฮ้ยทำไมมืดเงี้ยขออนุญาตปรับแกมมาขึ้นนะครับเพราะว่ามืดมาก อัลฟาอุ้ยแมกมาซอนะครับผม ไม่เอาแล้วกันกิฟฟินไม่มีจริงๆนะครับเนี่ยจุดนี้เหมือนจะเป็นจุดที่สูงที่สุดใน map แล้วนะคุณผู้ชมใช่ปะ เหมือนจะใช่เนะโซนนี้นี่คือสูงสุดแล้วนะครับผม เทือกเขาสูง มีหมูเดลดอนด้วยนะอุ้ย ยูไทรานัสนี่ถ้าเล่น official นี่คือเป็นตัวที่ดีมากเลยมันจะมีพลัง buff นะครับผม ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยตัวนี้แหละผมอยากจับเพราะว่ามันสามารถใช้ฟักไข่ได้นะคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวก่อน ผิด ตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามันดุนะครับผม ขออนุญาตฆ่าทิ้งแล้วกัน โอ้โหจะตีกันโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่ไงล่ะ มันก็โหดนะแต่ว่า มันจะมีไอ้นกอันนั้นน่าจะฟักไข่ได้ดีที่สุดนะครับผมสำหรับ element เนี่ยเฮ้ย อัลฟานะครับผมเลือด2 ล้านอันเนี้ย เอาล่ะ ผมจะทำการฆ่าตัวนี้แล้วกันนะครับเพื่อจะ craft ในส่วนของ basic boss มานะ ซึ่งในการ craft basic boss เนี่ยต้องใช้ boss essence boss essence ก็ได้จากการฆ่าตัวแบบนี้แหละคุณผู้ชมมา damage แล้วเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องอยู่เนี่ยมาดิ ทุบอกเหรอทุบอกชกตีเอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยติด อุ้ยสถานะมึนงงเอาผมตายเอาละฮะตอนนี้ก็กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากเมื่อกี้เนี่ยแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวก่อนอื่นขอใส่ชุดก่อน อยู่ดีก็ตายน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากการตีบอสนั่นแหละคือไดโนเสาร์เรามาไม่ป้องกันตัวเรานะคุณผู้ชม อันนี้เป็นข้อเสียเลยเวลาเล่น mod นี้เนี่ยแล้วไดโนเสาร์มันไม่กันเราเนี่ย เราจะตาย 100% เลยนะถ้าสู้กับตัวโหดเนี่ยคุณผู้ชม เอาละก่อนอื่นเลยนี่ก็ผมเรามาดูสมาชิกใหม่กันดีกว่าเราจับมาทั้งหมด2ตัวถ้วนด้วยกัน มา ตัวแรกเป็นเบลเซบูโฟแล้วก็สไปโนนะครับผม ซึ่งทั้ง2ตัวนี้ต้องใช้ saddle จับ saddle ขี่นะแต่ไปดูกันหน่อยดีกว่าแล้วกันเอาละเดี๋ยวมาเช็คของกันหน่อยนะครับผมแต่ตัวนี้ตอนนี้ตัวผมหนักมากเลยคุณผู้ชม ขออนุญาตเก็บพวกสัมภาระทั้งหลายเอาละมาดูกันดีกว่าอันนี้นะครับผมโอ้โหต้องใช้ไข่มุกซีเมนต์โคตรเยอะสไปโนเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะอันนี้ขาดซีเมนต์ พอไหมเนี่ยไม่พอนะครับผม ในคลังมีไหมเอ่ย ในคลังก็หมดนะครับผมเดี๋ยวก่อน ผมไป ตีนี่มาเยอะอยู่นะตะขาบเนี่ยเดี๋ยวเอามาได้อยู่นะคุณผู้ชม เอาเราก็ได้บอส Ascent มาฟรีด้วยนะน่าจะได้จาก ที่เราไปยืนแล้วแมงมุมมันตีกันตายเนี่ยคุณผู้ชม ของหนักมากเลยตอนนี้เอาล่ะผมได้ธงมาฟรีนะครับก็เดี๋ยวเอามาแปะกันหน่อยละกันไหนๆก็ได้ละ ประมาณนี้ชึบชึบเดี๋ยวก่อนแปะไม่ได้เอาต้องที่พื้นโอเค ประมาณนี้เนี่ยผมแปะเพื่อความเฟี้ยว เดี๋ยวก่อนนะมีความรู้สึกแปลกๆอ้าวอีเวนต์ฮาโลวีนเหมือนจะหายไปแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมน่าเศร้ามากเลย แต่ว่าชุดผมยังอยู่นะ คิดว่าถ้าแลกเอาไว้เนี่ยน่าจะอยู่ตลอดกาลอุ้ยเดี๋ยวก่อนเจ็บไหมเนี่ย โอ้โหเจ็บอยู่คิดว่าถ้าแลกเอาไว้น่าจะอยู่ตลอดกาลแต่ว่า เดี๋ยวก่อนนกอยู่ก่อน <laughs> คิดว่าถ้าแลกไว้น่าจะอยู่ตลอดกาลแต่ว่าถ้าใครไม่ได้แลกเนี่ยก็แลกไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมโอ้โห บอกเลยว่าอีเวนต์หมดค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะนึกว่าจะอยู่ทั้งเดือนนะเนี่ย โอเคมานกผม มีชิตินอยู่เยอะมากๆไข่มุกดำด้วย โอเค สำหรับอีเวนต์นะผมก็แลกมาแค่กางเกงในเท่านั้นเองนะน่าเสียดายมากไม่ได้ครับเพิ่มเติม เอาละมาเดี๋ยวตำซีเมนต์กันหน่อยดีกว่านะครับผมไปทำที่ขี่กบกัน จัดไป ได้100 200ไม่รู้อะไรหมดน่าจะหินหมดนะคุณผู้ชม แล้วก็เอานี้มาด้วย ครับเพิ่ม ได้อีกนิดเดียวเองนะเนี่ย จัดมาเลยผมยาฟ้านะ แล้วเดี๋ยวครับยาชมพูต่อตอนนี้เหล็กเราก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนี่ครับผมได้เตาไอ้นี่มาเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลยโอเคเดี๋ยวปิดไฟก่อน เหล็กผมเป็นไงบ้างมหาศาล ของในตัวก็หนักนะครับเนี่ย ผมขอฝากเหล็กไว้ในนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม เป็นไงบ้างโอเคน่าจะพอแล้วล่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมทำยาชมพูให้หมดเลยแล้วกัน มาทำที่ขี่ของเจ้าเบเซบูโฟดีกว่านะครับผม อ่ะซีเมน สไปโนไว้ก่อนนะใช้ซีเมนเยอะมาก ได้ Demonic Soul มาได้ไงวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มาเดี๋ยวไปเล่นกบกันก่อนแล้วกันใน part นี้นะก่อนจะลากันไป อาจจะวิดไปลงกันดีกว่า part นี้ถือว่าโชคดีที่นกเรายังอยู่รอดนะเนี่ย ปกติเดี๋ยวจะมีไดโนเสาร์ตาย part ละตัวนะล้อเล่นนะคุณผู้ชมเอาละมา อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เอานี่มันเฟบเบรดโอ้โหเวรกรรมครับผิด สุดยอดเลยคุณผู้ชม ดูความเซอสะสิ ครับผิดนะครับผม อ่ะแปลว่าเดี๋ยวเราได้จะจับเฟบเบรดกันสัก part หนึ่งนะ นี่ล่ะซีเมนต์ใช้ไม่เยอะโอเค แล้วไป craft ของตัวโอ้โหตัวโหดด้วย ถือเป็นลาหนึ่งครับผมแปลว่า part หน้าเราจะได้จับเบลเซบูโฟกันแล้วสำหรับเฟบเบรด นี่พูดเล่นนะคุณผู้ชมอ่ะ อัลฟาแน่นอนถูกต้อง 100% สำเนาถูกต้องปะ ไปใส่ที่คีย์กันเลยครับผมจริงๆตัวนี้เนี่ยจะดีมันจะมีประโยชน์มากเล่นใกล้ๆบึงนะเพราะมันจะมีแมลงเกิด แต่ว่าช่างมันนะครับผู้ชม แถวนี้ก็ได้นะเพราะว่าบึงมันก็ไกลบ้านเราแล้วเราก็ยัง craft ที่ warp ไม่ได้เยอะด้วยนะ เอาละมา test damage กันดีกว่า ลองจากเต่าเลยกันคลิกขวาโอเคพลังเลีย เลียจนล้มนะครับผมอุ้ย มาไอตัวนี้กดคลิกซ้ายเป็นการ ตีเหมือนกันนะแต่คลิกขวาเหมือนจะทำค่าศพได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนึกว่าจะ drop นึกว่าจะมีแบบของดีๆให้เราอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับผม โอเคเน้น damage เน้นเลือดเลยครับผมแล้วก็อ่ะเลือดเท่าไหร่เนี่ย200,000พอละ ต้องยัดยาอีกนะครับเนี่ยผมมียาฮิลอยู่นี่เยอะมาก อ่ะกินเข้าไปฮิลได้ระดับหนึ่งนะ หลังจากเราฟาร์มพวก primal ได้แล้วเนี่ยเรื่องฮิวเลือดจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปนะเพราะยามันดีมากเอาละฮิวขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชม เรื่องโดดไกลเนี่ยบอกเลยว่าต้องยกให้กบนะครับผม ซีเมนเนี่ยต้องไปลองที่บึงจริงๆแล้วครับแล้วเดี๋ยวก่อนสไปโนมาทำแล้วเนี่ยเก็บไข่นะครับผม จริงๆดูเหมือนโอวีแรปเตอร์จะไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่เลยนะเนี่ยไข่ก็ออกช้าเหมือนเดิม โอเคต้องไปลองที่บึงถึงจะเห็นผลนะจริงๆคุณผู้ชม ผมว่าเดี๋ยวผมคีบไปดีกว่า แต่น่าจะเป็น part หน้านะ เอาละครับถ้างั้นใน part นี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมแต่ใน part หน้าเนี่ยเราจะพากบไปฟาร์มซีเมนต์แล้วก็อาจจะขี่สไปโนกันด้วยนะครับผม รวมไปถึงนอกๆเนี่ยผมอาจจะไปทำฟาร์ม element นะครับแล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยอาจจะได้มาจับ apex กันนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ